ទិះភ្លើង ទិះភ្លើង ភ្លើងឡើងដល់ក ទៅជិតកន្លះម៉ោង។
โอ้โห นะครับ นี่คือเอาอีกแล้วนะครับ ที่พนมเปญครับ แถวบริเวณเทมโพรีนะครับ จะเป็นมีปั๊มน้ำมันแถวนั้นนะครับ ทำให้เหตุเพลิงไหม้นะครับ ก็คนพากันแตกตื่นนะครับ นี่ไม่ใช่ภาพ AI นะครับ แต่นี่คือภาพจริงที่บ่าวยอดเห็นแล้วขอเต้นอีกสักรอบหนึ่งครับ เจาะ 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 นะครับท่านผู้ชม ทำไมบ่าวยอดถึงเต้นครับ ก็ไอ้ทองนะครับ ไอ้ทองมันเต้นนะ มันเต้นเย้ยน้ำท่วมไทยนะครับ วันนี้บ่าวยอดขอนะครับ ขอคนไทยประณามเขมร เย้ยเขมรนะครับ เหมือนเขมรเย้ยไทย คนไทยนะครับ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่กล้าพูดนะครับ ไม่กล้าด่า วันนี้บ่าวยอดขอขันอาสานะครับ เป็นคนด่าเขมรและเป็นคนเย้ยเขมร นี่ครับ น้ำท่วมนะครับ เขาเย้ยนะครับ แต่พอมาวันนี้ไฟไหม้เขมร บ่าวยอดนำมาเสนอครับ นี่คือพนมเปญครับ เมืองหลวงของเขมรนะท่านผู้ชม แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับ ที่เห็นไร้เงารถดับเพลิงนะครับ ซึ่งไฟไหม้เนี่ย 20 นาทีแล้ว บ่าวยอดได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ นะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย ไฟไหม้เนี่ยเกิดมา 20 นาทีแล้ว เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย แต่ไร้เงานะครับ รถดับเพลิง นี่จะเห็นได้ชัดๆ เลยในความแตกต่างนะครับ หลายคนก็ทำไมไม่มีรถดับเพลิงนะ เดี๋ยวบ่าวยอดขึ้นให้ดูนะครับ หลายคนก็บอกว่าไม่มีรถดับเพลิงเลยมาช่วยเลย ไม่มีหรอกครับนะ แตกต่างจากคนไทย อันนี้แหละครับ เขาเรียกว่าบาปซ้ำกรรมซ้อนจริงๆ ท่านผู้ชม ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นแล้วก็พูดคำเดียว อาจจะพูดไม่เก่งนะครับ แต่เต้นโชว์เก่ง เจาะ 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 ทำไมถึงเต้นเจาะ เจาะ เจาะ เพราะเขมรมันเย้ยไทยนะครับ วันนี้บ่าวยอดขอจากคนไทยนะครับ ขอขันอาสา เขาเรียกว่า เย้ยคนเขมรคืนนะท่านผู้ชม นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่ามีเหตุเพลิงไหม้เนี่ย เขมรเนี่ยก็มีบ่อยๆ นะครับ แต่ไม่ออกข่าวนะครับ แต่วันนี้บ่าวยอดจะขันอาสานำเสนอนะครับ ให้คนไทยได้ดูว่าที่เขมรเนี่ยมันก็มีเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งคลิปนี้เป็นเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้ร้อนๆ สดๆ เลยครับท่านผู้ชมนะครับ วันที่ 29 นี่คือเกิดขึ้นจริงนะครับ ไม่ใช่ภาพ AI นะ บ่าวยอดพูดเลยว่าไม่ใช่ภาพ AI ซึ่ง บ่าวยอดได้เห็นนะครับ จากการที่อินฟูเขมรเนี่ยมาเย้ยไทยนู่นนั่นนี่นะครับ ด่าไทยนะครับ วันนี้นะ บ่าวยอดจะรวบรวมคลิปที่มันเกี่ยวกับเขมรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ อะไรก็แล้วแต่ที่เขมรไม่นำเสนอเนี่ย บ่าวยอดจะนำเสนอให้คนไทยดูว่าเขมรเนี่ยเขาก็มีจริงๆนะครับ แล้วก็จะเย้ยคนเขมรด้วย ต่อให้คนเขมรดูจะเกลียดบ่าวยอดไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบ่าวยอดนำเสนอความเป็นจริงนะครับ ความเป็นจริงที่คนเขมรเอง บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เฮ้ย ประเทศเขมรนะครับ มีเหตุเพลิงไหม้นะครับ แต่ทำไมถึงไร้เงานักข่าว ไร้เงารถดับเพลิงนะครับ โอ้โห นะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็เต้นเจาะ เจาะ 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 ถึงแม้ว่าหลายคนมองว่า โอ้ย บ่าวยอดทำไมต้องไป เขาเรียกว่าไปดูถูก บ่าวยอดไม่ได้ดูถูก บ่าวยอดพูดความจริง และบ่าวยอดก็ได้เห็นคนเขมรนะครับ ดูถูกประเทศไทยนะครับ ดูถูกน้ำท่วมประเทศไทย เพราะฉะนั้นปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ คือถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย แล้วมีคนมาด่าเรา มีคนมาดูถูกเรา อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ บ่าวยอดพูดได้เลย ถึงแม้ว่าคนไทยบางคนอาจจะมองว่าไม่ชอบที่บ่าวยอดด่าเขมร ประณามเขมร บ่าวยอดก็ขอโทษคนที่ไม่ชอบนะครับ แต่สำหรับตัวบ่าวยอด บ่าวยอดเชื่อว่าคนไทยนะครับ ที่อยู่เคียงข้างบ่าวยอดก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นบ่าวยอดก็จะทำสิ่งที่ดีๆนะครับ สิ่งที่เขาเรียกว่าปกป้องประเทศไทยเนี่ย นำเสนอให้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ทุกคนทั่วโลกต้องได้รู้นะครับ กับพฤติกรรมของเขมรนะ ดูถูกประเทศไทย เย้ยประเทศไทย วันนี้ก็โดนนะครับ โดนเอาคืนซะบ้างนะครับ โดนเขาเรียกว่าเจ็บตัวซะบ้าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่คือไม่ใช่ภาพ AI นะครับ นี่คือเป็นเรื่องราวจริงๆของพนมเปญนะครับ ที่พนมเปญซึ่งอยู่แถว เขาเรียกทมโพรีนะ แถวนั้นก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับ จากการที่บ่าวยอดได้ไปเสิร์ชดู ก็คือถามว่ามันเป็นจังหวัดไหม ไม่ใช่เป็นจังหวัดนะครับ มันอยู่ที่พนมเปญนะท่านผู้ชม แต่เหมือนสมมติว่าอยู่ในกรุงเทพมันก็จะมีโซนแต่ละโซนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาดพร้าวนะครับ สวนจตุจักร มันแบบนี้คือมันจะเป็นประมาณนี้ เท่าที่บ่าวยอดได้ไปหาข้อมูลดู แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เพลิงไหม้ในครั้งนี้ ไม่มีแม้กระทั่งรถดับเพลิงนะครับ ไร้เงารถดับเพลิงนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่คือเป็นเรื่องราวที่เห็นได้แล้วก็ สงสารนะครับ น่าเวทนานะ คือบาปซ้ำกรรมซัด อาจจะคนที่โดนผลกระทบอาจจะไม่ใช่คนที่ดูถูก แต่ทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันมีคนเขมรนะครับ ดูถูกคนไทยนะครับ ใส่ร้ายคนไทย ซึ่งคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ได้เย้ยนะครับ คนเขมรที่ไม่ทำผิด แต่คนเขมรนะครับเขาจะเหมารวมว่านี่คือคนไทยนะครับ คุณคนไทยเนี่ยฉันก็จะด่าคุณ เขาไม่ได้ด่าคนที่ด่าเขมรนะ เหมือนบ่าวยอดด่าเขมร เขาไม่ได้ด่าบ่าวยอด เขาอาจจะด่าคนอื่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคนเขมร ซึ่งเขาก็ไม่ได้ยุ่งกับ เขาเรียกว่าเรื่องเป็นกระแสเรื่องดราม่าเนี่ย เขาก็ไม่ได้ยุ่ง แต่พอเป็นคนไทยแล้วเนี่ยครับ เขมรเนี่ยเขาไม่ชอบนะครับ เขาก็จะด่า วันนี้บ่าวยอดก็ขอขันอาสานะครับ เย้ยเขมรคืนนะครับ คือได้เห็นนะครับ ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขมรเขาเรียกว่าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีจากสารบบเลยนะครับ ที่จะเขาเรียกว่าสู้ประเทศไทยได้เลยนะครับ ไม่ว่าทางด้านจิตใจนะครับ ไม่ว่าทางด้านไหนก็แล้วแต่ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ได้เห็นเนี่ย ซึ่งได้เห็นชัดๆเลยครับ นั่นก็คือความเอาใจใส่ของรัฐบาลนะครับ ไม่มีเลย ของหน่วยที่เกี่ยวข้องอะไรคือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่มีเลยครับ ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือ ไม่ได้มีเข้ามาเยียวยา นี่คือได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าต่อให้เขมรจะคลั่งไคล้ฮุนเซนขนาดไหนนะ ฮุนเซนไม่สนใจครับนะ ไม่สนใจคนเขมรเลยครับ คนเขมรก็เหมือนเนื้อที่เสียแล้ว เนื้อที่เน่าแล้ว เนื้อที่บูดแล้วนะครับ ไม่ได้มีความสำคัญกับสมเด็จเดโชฮุนเซนเลยนะครับ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวยอดก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน เบิดสุผู้สุคนครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าได้นะครับ อย่าไข้อย่าจน สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ